สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิว ฟิล์มติดรถยนต์ของ สาม เอ็ม นะครับ เป็นรุ่นเซรามิกนะ ตัวนี้เขารับประกัน เจ็ดปีนะครับ ผมเพิ่งจะไปเปลี่ยน ฟิล์มกรองแสงรถยนต์มาเนื่องจากว่าของเก่าที่ติดจากศูนย์มานะเขาย่นเสื่อมสภาพนะ นี่นะครับก็ไปติดที่แถวพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ แถวแถววัดจำปานะ ติดถนนเลยสายหนึ่งร้านเอ่อป๊อต ร้านป๊อตออโต้เซอร์วิสนะครับเนี่ย ร้านป๊อตออโต้เซอร์วิส เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยนี่กันครับ ก็ปิดรอบคันนะครับบานหน้า ด้านข้างนะครับ ประตูซ้ายขวาแล้วก็นี่นะช่อง แล้วก็บานหลังนะ รอบคันนะ ก็เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งใช้ไอ้ ไอ้นี่ฮะอย่าเพิ่งเลื่อนกระจกนะเขาก็ติดกันไว้นะ เป็นของ สาม เอ็ม นะฮะ เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ติด ให้ไม่ให้ใช้กระจกไฟฟ้านะครับ ช่างเขาบอกว่าประมาณสักห้าวัน ให้ ฟิล์มมันแห้งก่อน สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยใช้กระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ เป็นฟิล์มขนาดหกสิบนะฮะ นี่นะเขาจะมีทุกบานเลยเขาจะติดมาให้ ช่างทำดีมาก นี่นะฮะ นี่นะฮะ ติดฟิล์ม ผมก็เพิ่งรู้ว่าฟิล์มติดจาก ศูนย์มีประกันด้วยนะก็มีประกันเจ็ดปีนะแต่รถผมมันเกินแล้วไง ซึ่งเป็นฟิล์มธรรมดานะ ฟิล์มที่ติดจากศูนย์มาเป็นฟิล์มธรรมดาไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกนะ แต่ฟิล์มใหม่ที่ผมติดเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิก นี่นะฮะ เป็นฟิล์มเซรามิก รุ่น เซรามิก เอ เอส สิบห้า นะครับ หรือว่าเซรามิก Absolute นะอะไรสักอย่างเนี่ย นี่นะฮะใบรับประกัน ตัวนี้ความแตกต่างเลยนะครับจากที่สัมผัสได้เลยนะ คือรถมีความเย็นนะ มีความรู้สึกว่า ไอร้อนจากภายนอกเนี่ย เข้ามาได้น้อยมากนะ คือถ้าเป็นฟิล์มเดิมของผมเนี่ย เราจะรู้สึกว่ายังมีร้อนๆบ้าง แต่ถ้าหากว่าเป็นฟิล์มเซรามิกแล้วนี่รู้สึกเย็นเลย คือสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เย็นเลย คือไม่ต้องรอสักพักหนึ่งนะถึงจะเย็น นั่นแสดงให้เห็นว่าฟิล์มเขาเนี่ยสามารถที่จะกันความร้อนได้ดีมากนะครับ ซึ่งทีแรกผมดูไว้สองตัวก็คือว่าของเดิมมันเป็น ฟิล์ม Extra Cold ที่ติดมาจากศูนย์ก็อยากได้ของเดิม แต่ประเด็นก็คือว่ามันหาร้านติดไม่ได้วันนี้เนื่องจากผมว่างวันนี้ไง หาร้านติดไม่ได้ส่วนศูนย์เขานัดปีหน้าเลย โทรไปที่ศูนย์ถ้าจะเอาแบบเดิมเขานัดปีหน้า ผมก็ไม่รอปีหน้าเราเอาวันนี้แหละ ก็ไปไปมามาตกลงก็ดูไว้สองตัวคือลามิน่ากับ สาม เอ็ม นะฮะเป็นเซรามิก ก็คุยกับช่างอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตัดสินใจติดเป็นของเอ่อ สาม เอ็ม ceramic นะฮะ ติดร้าน Porsche อยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับลองเข้าไปดูใน Google Map ได้ ร้าน Porsche P O R C H นะ Porsche รถ Porsche Porsche Auto Sound นะ ราคานะครับ ก็ ของผมรวมลอกของเก่านะฮะด้วยฮะลอกลอกของเก่าทำความสะอาดล้างกาวก็คิดเพิ่มอีกห้าร้อยนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นรถใหม่อยากจะไปติดเนี่ยผมแนะนำ ถ้าติดจากศูนย์เนี่ยบอกมันเลยขอเป็นเซรามิกแล้วก็เพิ่มเงินให้มันไปหรือยังไงถ้าได้เซรามิกก็จะดี เพราะว่า กันแสงได้ดีมากนะครับกันความร้อนได้ดีมาก ผมเจอกับตัวแล้วนี่โอ้โหประทับใจเลย ขึ้นมาสตาร์ทเครื่องนี้เย็นเลยอ่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าความร้อนไม่สามารถเข้ามาได้นะหรือเข้ามาได้น้อยมากนะ ถ้าเพื่อนได้ฟิล์มติดรถจากศูนย์ นะก็ขอเขาเป็นเซรามิกเลย ถ้าเขาให้ก็ให้ถ้าเขาให้เพิ่มตังก็เอา เพราะว่าถ้าเป็น สาม เอ็ม เนี่ย ติดอยู่ข้างนอกนะ แปดพัน นะฮะ ถ้าติดจากศูนย์ยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ศูนย์เขาจะแถมของฟรีก็เป็นฟิล์มเกรดธรรมดานะ ไม่ใช่เซรามิกสังเกตจากเอ่อ ความเย็นนะฮะ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับว่า ฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรดีนะฮะแต่ของผมนี่จะเป็น สาม เอ็ม นะติดใน Yaris เอ ที ปี สองพันสิบแปด รถเข้าปีที่แปดเพิ่งจะเปลี่ยนฟิล์มนะรอบที่สอง ก็รีวิวสั้นๆกับเพื่อนๆในช่องนะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ สาม เอ็ม เซรามิกของเขาดีนะราคาโอเคเข้าถึง สวัสดีครับ